สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ
เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมา ใหม่
จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน
อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ที่รักไม่รักที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก
ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ
ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งนี้ก็ล้นจนเกินสุด
อารมณ์มันลึกจะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุดใจ อยากจะร้อง คร่ำครวญให้บ้านจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนารันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย
เพราะเศร้าใจนะ อ้างว่าชีวิตนั้นล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจง่อยสงสารตัวเองเสมอ
จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน
อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ใช่รักไม่รัก
ใช่หลงไม่หลง
ซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก
ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้น
ไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ
ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้
สิ่งนี้มันล้นจนเกินสุด
อารมณ์มันลึกจะเก็บ เธอไว้ สุดใจ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าร้องได้อารมณ์สุดใจจริงๆค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ ขออนุญาตอยู่ด้วยค่ะ โค้ชแตมเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่
ถ้าพูดว่าสุดออกอากาศได้พูดไปแล้วนะครับ
ได้ครับ
ใส่มาเต็มจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรละ
ค่ะขอบคุณโค้ชแตมค่ะโค้ชเจนนิเฟอร์คิมล่ะคะ
จิมมี่อ่ะ เป็นคนที่เสียงสูงมากชอบมากคือผู้ชายที่เสียงแบบนี้มีไม่กี่คนหรอกค่ะในประเทศไทยที่จะสูงได้เหมือนกับคุณไม่ได้พยายามเลยที่จะทำให้มันสูงคุณร้องเหมือนเป็น เป็นธรรมชาติของคุณมากไม่ต้องใช้ความพยายามใช้ความเป็นธรรมชาตินะอิงกฤษเหมือน เหมือนรูปปั้นเทพีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ร้องเพลงได้อะเขาทำให้เรามองข้ามหน้าตาของเขาไปเลยนะคะเราเห็นถึงความเป็นนักร้องในตัวเขา
ขอบคุณค่ะ
ก็คงจะเป็นเรื่องหนักใจของ โค้ชของเขาแล้วหน้านิ้วคิ้วขมวดมาตอนนี้
ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ โค้ชโจ้ล่ะคะ ต้องลำบากใจมากแน่นอนใช่ไหมคะ
ลำบากใจมากครับ เพราะว่าคู่นี้นี่คือด้วยด้วยตัวด้วยตัวเพลงที่ขยับให้คีย์ขึ้นมาสูงๆอย่างนี้ คือคนฟังอ่ะจะจะได้ จะได้ความรู้สึกของการบาดลึกของโน้ตเข้าไปแบบว่าสุดๆอยู่แล้วแล้วออกมาดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ ถึงเวลาที่โค้ชโจยบอยต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ลูกทีมคนไหนผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
อึดอัดใจ ขออนุญาตนะครับ เลือก อิงกฤษครับผม
ยินดีด้วยกับคุณอังกฤษนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
สติลพี่หนูด้วยนะคะ พี่หนูน่ารักมากเลยค่ะ
ลูกใครหวะ ลูกใครเอาลูกแม่เหรอแม่เก่งขนาดนี้เหรอ เสี้ยวหนึ่ง
คุณจะมีมีอะไรจะพูดกับโค้ชโจยี่บอยก่อนไหมคะ
คือ จริงๆแล้ว เอ่อ ผมผมเห็น โค้ชโจอี้บอยเนี่ยจริงๆเป็นเป็นมากกว่าโค้ชไปแล้วนะฮะจริงอันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่า ผมได้หลายๆอย่าง ในรายการนี้ คือเป็นอะไรที่เกินเกินคุ้มจริงๆไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงดีผมต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โค้ชเจนนิเฟอร์คิม steal แล้วนะคะ จะจะพูดอะไรก่อนไหมคะโค้ชโจยบอย
ยัง ขอบคุณมากครับพี่ก่อนจะมาพูดอะไร
เชิญค่ะ
คืออย่างที่อิงกฤษเมื่อกี้บอกไว้ในความน่ารักของเขาครับ คือ เวลาเราเวลาเราจัดคู่นักร้องในรอบนี้ผมขออธิบายให้ทุกคนฟัง มันจะมีความยากเพราะคนสองคนเนี่ยจะมีคีย์การร้องไม่ตรงกัน เขาเป็นคนที่นิ่งๆแล้วเวลาผมถามร้องได้ไหม คำแรกที่เขาบอกคือ ให้น้องร้องสบายก่อนดีกว่าไม่ต้องห่วงผมแล้วเวลามันร้องพอมันสูงขึ้นไปมากๆเมื่อกี้มันเหมือนเส้นในสมองจะแตกเอาให้ง่ายๆก็เลยจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากพี่ขอบคุณมากครับผม
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมคะทำไมถึงเลือกคุณจิมมี่เข้าสู่ทีมคะ
ชอบตั้งแต่ พยางค์แรกที่เขาเปล่งออกมา พยางค์แรกเลยนะแค่พยางค์แรกเนี่ยพี่ก็ชอบแล้ว พี่รู้สึกว่า ถ้าน้องไม่อยู่กับพี่แล้วน้องจะอยู่กับใครอ่ะ
เอาละค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณจิมมี่ค่ะได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะคะกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ดีใจมากครับผมจะทำ สุดความสามารถที่ผมที่ผมมีให้ สมกับที่ โค้ชเจนนิเฟอร์คิม steal ผมเข้าทีมร่วมด้วยครับขอบคุณครับ
โอ้โหหลงรักตั้งแต่คำแรกเลยภาวนาเสมอว่า โจอย่าเลือกเขาเป็นคนที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ต่างหากอะที่สมควรจะได้รับโอกาสที่สอง ไม่ใช่เขา
เย้
พูดเลยไม่ถูก
ก่อนอีก
โอ้ยโดนที โอ้ แทบร้องไห้เลยเมื่อกี้
กำลังจะเปลี่ยนคลิปใช่ไหมครับ เปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนไปที่ Listerine Facebook Fanpage นะครับ ใครที่มีความในใจอยากจะบอกอะไรกับใคร บอกว่าคุณทุ่มเทให้เขามากแค่ไหน ฝากผมไปบอกได้นะครับ ที่ Listerine Facebook Fanpage ครับ ผมบอกให้ทุกคำเลย